กรุงเทพนะครับไปชนอยู่กับเสาไฟฟ้าริมถนน บริเวณรอบตัวรถก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยกระจัดกระจายกันออกมาอยู่ที่พื้นถนนจำนวนมากทีเดียวนะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเพราะว่ามีบางรายก็อาการสาหัส
ถือกินดีๆสิลูก
แล้วก็มีบางส่วนก็ติดอยู่ภายในรถ
น้องบิ๊ก หนู ถือหนูก็ถือสิลูก
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเนี่ยดำเนินการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงฮะนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยออกจากรถได้ทั้งหมด
หนูก็ถือถือ เออ ถือถือ
แล้วก็ส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบริเวณใกล้เคียงนะครับ อุบัติเหตุในครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ ยี่สิบห้า รายครับ แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีในหกราย และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเพิ่มเติมอีกหนึ่งราย รวมแล้วยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยเจ็ดรายนะครับ ผู้โดยสารรายหนึ่งครับที่เดินทางมากับรถคันนี้เล่าให้ฟังบอกว่า รถทัวร์ออกจากจังหวัดชุมพรเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่ม
อร่อยไหม
ก็มุ่งหน้ามากรุงเทพนะครับพอมาถึงที่เกิดเหตุนะตอนนั้นฝนตกลงมานะครับแล้วก็ทำให้ถนนเนี่ย
อร่อยเปล่า <laughs> อร่อยไหมลูก
ประกอบกับ
อร่อยไหม
ตรงนั้นเนี่ยมาถึง
อร่อย
รถ
โอ้ อร่อยมาก
ทัวร์ คันนี้เนี่ยเสียหลัก
โอ้
ถนนก่อนที่จะตกไปข้างทางแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้านะครับ ซึ่งผู้โดยสารท่านนี้คุณภูมิอรุณโชติที่เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แล้วก็พยายามจะปีนออกมานอกรถ